เห็นปะ
เห็น
โอเค ไปสมัครละ คุณเขาสิกวาดกวาดมองพี่วันนี้กวาดนี่ ส่งไปยังคือเปื้อนได้ทั้งหลังนะทั้งก้นนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ทั้งสองช่องนะคะเช้านี้ฝนตกจ้าเนาะ อากาศค่อนข้างหนาวนะ มาคุยกันตอนเช้าๆเนาะกับแม่เพียรวานอนชาแนล มาคุยกันเช้านี้ฝนตกจ้า <coughs> นอนหลับแล้วก็ยังง่วงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ยังง่วงยังง่วง เปลี่ยนมุมอีกนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ยังง่วงนอนนะคะ สำหรับช่องไร่น้ำหนึ่งกมลภพก็เป็นการเก็บเวลาเนาะ เก็บเวลา เก็บชั่วโมง ให้ถึง 4,000 ชั่วโมงนะถึงจะมีสิทธิ์ไลฟ์สด ส่วนช่องแม่เพียรช่องแม่เพียรวานอนชาแนลก็เก็บเหรียญเนาะอันนี้ช่องใหญ่นี้เขาถือว่าเก็บเหรียญ ช่องเล็กนี้เก็บชั่วโมงนะคะ แม่เพียรก็เอา observe กัน พูดคุยในช่องใหญ่ก็แล้วกัน เพราะว่า เก็บชั่วโมงก็ยังดีกว่าว่า ยังไงล่ะ ถ้าเก็บชั่วโมงในบางทีก็ตั้งกล้องไว้เฉยๆเนาะ ตั้งกล้องเป็นกล้องวงจรปิดเฉยๆ อันนี้เอามา observe ก็แล้วกัน สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทักทายกันทุกคนเด้อ เสียงไม่เพียนค่อนข้างจะแหบเล็กน้อย ขอบคุณนะ มาแล้วกดไลค์ให้ด้วย โอ้โห ช่องแอดมานีชัย FC พอตอก็ขึ้นนะ ตอนนี้นะ ช่องแม่เพียรวานอนชาแนล เช้าๆนะตื่นมา รับประทานกาแฟดื่มกาแฟแล้วเด้อ TP Coffee